ผู้หญิงไทยอะค่ะ พอเขาได้ไปเล่นต่างประเทศหรือว่าเขาได้มีเป้าหมายแล้วเขาทำตามเป้าหมายเขาได้
ครับ
พี่เขาทำได้แล้วก็ทำได้เหมือนกันค่ะหนูหรือว่าเพื่อนๆบางคนที่แบบกดดัน
ครับ
แต่ว่าผลงานที่เราทำมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ารอบนี้มาได้
ครับ
เราก็ทำได้ดีกันพอสมควร หนูรู้สึกว่าเราก็จะมีตรงนั้นเป็นกำลังใจสำคัญในการเล่นรอบต่อไปได้ด้วยค่ะ
อืม
ถึงอาจจะมีกดดันแต่ผลงานที่ทำมาได้ดีๆ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจสำคัญเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แคมป์ของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุด U สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นการเก็บตัวก่อนที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีฟุตบอลหญิงนะครับ ซึ่งมีโควต้าไปชิงแชมป์โลกด้วย ตัวนี้เป็นเป้าหมายสำคัญอยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับน้องนักฟุตบอลหนึ่งคนที่ก็ต้องบอกว่าได้กลับมาติดทีมในแคมป์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปรู้จักน้องกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรแล้วก็มาจากสโมสรอะไรครับ
อ่าชื่อเด็กหญิงณชนก โกศลศักดิ์สกุล ชื่อเล่นชื่อข้าวปั้นมาจากสโมสรฟุตบอลหญิงพระนครค่ะ
ข้าวปั้นตอนนี้ถ้าพูดถึงตำแหน่งก่อน เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เอ่อปกติก็คือเล่นปีกซ้ายปีกขวาค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาในแคมป์นี้ก็เล่นเป็นตำแหน่งประมาณกองหน้าซ้ายค่ะ
อืมก็คือเป็นกองหน้าด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับตัวริมเส้นด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นในระบบ สามสี่สาม ใช่ไหม
ใช่ค่ะระบบสามสี่สาม
ครับ ก็เป็นตัวรุกนั่นแหละนะครับ ตอนนี้น้องเล่าให้ฟังนะครับ บอกว่าติดมาหลายๆแคมป์แล้วก็มาแล้วก็มีช่วงรอบคัดเลือกที่ผ่านมา อันนั้นไม่ได้ติดหนึ่งแคมป์แล้วก็กลับมา
ใช่
เป็นไงบ้างครับกับการที่หายไปหนึ่งแคมป์แล้วกลับมามีความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ก็รู้สึกว่าเอ่อความฟิตร่างกายสมรรถภาพของตัวเองอะค่ะดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่แบบพอเราไม่ได้ติดแคมป์ที่แล้วเราก็รู้ว่าเราควรจะแบบปรับปรุงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรากลับมาแคมป์นี้เราก็ได้เห็นความแตกต่างระหว่างแคมป์ก่อนหน้านี้กับแคมป์นี้ว่าเราทำได้ดีขึ้นตรงไหนบ้างด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ โอ้ การหายไปหนึ่งแคมป์ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีนะครับ ได้ ได้ไปปรับปรุงตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ พูดถึงแคมป์นี้ครับ เห็นว่าเก็บตัวมาประมาณถ้ารวมๆแล้วมาประมาณจะ ยี่สิบ วันนะครับมันก็ถือว่ายาวนานพอสมควรครับ
ใช่ค่ะ
พูดถึงแคมป์นี้หน่อยครับว่ามันได้พัฒนาส่วนไหนบ้างสำหรับตัวเราแล้วก็ในแง่ของทีมด้วยครับ
ก็ได้พัฒนาเรื่องความเร็วแล้วก็ความแข็งแรงส่วนคอนเซปต์ของทีมก็หนูรู้สึกว่าเราได้พัฒนาเรื่องเกมรุกเกมรับอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเกมรับของเราก็การ
ครับ
compact แล้วก็การไล่อย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นเกมรุกก็ตามเป้าหมายได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งบอลที่แม่นยำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเล่นระดับเอเชียเรื่องพวกนี้มันต้องเป๊ะมากนะครั่บ
ใช่ ใช
โค้ชคิมเป็นคนดูแลเรื่องของแคมป์นี้นะครับ โค้ชคิมมีการเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เพื่อเป้าหมายในการเล่นรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ก็ เรื่องคอนเซปต์ของทีมแล้วก็ เอ่อเหมือนที่ผ่านมาเราก็ได้อุ่นเครื่องกับทั้งทีมชลบุรีแล้วก็ทีมนากาโนะของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้เห็นความผิดพลาดแล้วก็ข้อดีของเราหลังจากนั้นเราก็จะแบบกลับมาวิเคราะห์เกมกันว่าเอ่อจากคอนเซปต์ของทีมเราทำได้ดีมากแค่ไหน
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนเรื่องที่หนูรู้สึกว่าทำได้ดีมากๆเลยก็คือการหาพื้นที่เพื่อที่จะจบสกอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราทำได้ดีมากในตอนนี้เพราะว่าที่ผ่านๆมาเองแล้วก็สามารถ
ครับ
ยิงประตูได้หลายลูกจากการแข่งขันในหลายๆครั้งค่ะ
ครับ ก็เมื่อกี้ข้าวปั้นบอกว่าเหมือนกับว่าเห็นเรื่องของการเข้าทำอะไรต่างๆของทีมที่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ทีนี้เนี่ยการเจอกับทีมระดับเอเชียที่เดี๋ยวเราก็ต้องไปเจอกับเขาซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดกันตามตรงเราอยู่ในโถที่สี่ก็เป็นโถสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นรองอยู่แล้วแหละนะครับเกมรุกที่ที่ข้าวปั้นมองว่าเป็นเป็นเรื่องของจุดเด่นอะไรเงี้ย พอถึงเวลาสถานการณ์จริงเราอาจไม่ได้เล่นอย่างนั้นเราต้องเจอเกมรับมากๆตรงนี้มองยังไงบ้างครับกับการปรับตัวของแท็กติกที่เราอาจจะต้องเจอในทีมที่เขาเหนือกว่าเรา
เรื่องเกมรับเหมือนที่ผ่านมาโค้ชคิมก็บอกกับพวกเราว่าเหมือนเราทำได้ดีเกินความคาดหมายของที่โค้ชตั้งเอาไว้ในเกมรับอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
ถึงบางทีเราเวลาเราซ้อมนี้เราเน้นเกมรุกมากกว่าแต่พอช่วงที่อุ่นเครื่องที่ผ่านมาโค้ชก็มีบอกกับเราว่าแบบเออช่วงเกมรับเราก็ทำได้ดีกว่าที่โค้ชคาดเอาไว้อะค่ะตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ด้วย
ครับ ครับก็ขอถามต่อเลยแล้วกันนะครับมีการอุ่นเครื่องล่าสุดกับ เอ ซี นากาโนะนะครับก็เป็นทีมจากลีกฟุตบอลสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า วี ลีก นั่นเองนะฮะเจอทั้งพี่ไหมพี่แอมแปร์ที่มาอุ่นเครื่องด้วยพูดถึงการอุ่นเครื่องในวันนั้นก่อนผลสกอร์เราอาจจะไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นเพราะว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องเป็นไงบ้างครับกับการเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีม ระดับของญี่ปุ่นลีกสูงสุดแล้วเราก็ถือว่าเป็นระดับเยาวชนเจอกับทีมชุดใหญ่เขาด้วยตรงนี้เราได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ก็ในเกมตอนแรกคือก็เหนื่อยพอสมควรเลยเพราะว่าเราก็เป็นเกมรับค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่เราก็ช่วยกันทำออกมาได้ดีค่ะแล้วก็พอจบเกมเราก็ได้เห็นความแตกต่างเรื่อง
ครับ อืม
speed ของเราแล้วก็ความแข็งแรงของเราที่ว่าหลังจากนั้นเราต้องอาจจะเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบต่อไปเพราะว่า
อืม ครับ
ในในการแข่งรอบต่อไปเราก็เห็นได้เลยว่าแต่ละทีมก็ความแข็งแรงของเขาก็เราก็ต้องเอาเรื่องความแข็งแรงเข้าสู้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับพี่ไหมพี่แอมแปร์เป็นไงบ้างเราอาจจะไม่ได้มีเวลาพูดคุยกับเขามากเพราะเขาก็ไปกับทีมอะเนาะเห็นสองคนนี้แล้วเป็นนักฟุตบอลหญิง
ใช่
ทีมชาติไทยด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศเรามีเราเกิดแรงบันดาลใจอะไรกับพี่ๆทั้งสองคนบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนพอมี ผู้หญิงไทยอะค่ะพอเขาได้ไปเล่นต่างประเทศหรือว่าเขาได้มีเป้าหมายแล้วเขาทำตามเป้าหมายเขาได้เราก็รู้สึกมีกำลังใจว่าเราก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้เหมือนกันก็อาจจะไม่ใช่แค่หนูคนเดียวแต่ก็กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะมีเป้าหมายใหญ่ๆแบบนั้นด้วยเขาก็อาจจะมีแรงบันดาลใจว่า
ครับ ครับ อืม
พี่เขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ครับโอ้โหก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะครับกับการอุ่นเครื่องของ เอ ซี นากาโน่นอกจากได้เห็นได้ประสบการณ์กับทีมที่เป็นระดับลีกสูงสุดของญี่ปุ่นแล้วยังมีเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจที่เราเจอกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับ ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับคิดว่าตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องปรับไหมฮะในในมุมของเราที่เราซ้อมกันมาในหลายๆแคมป์ด้วย
เอ่อหนูคิดว่าอาจจะมีเรื่องการสื่อสารในการเล่นมากขึ้นเพราะว่าเรายังขาดการสื่อสารมากแบบบางที
ครับ อืม
อาจจะมาจากคนละทีมอาจจะแบบไม่ได้รู้ใจกันมากพอแบบเพิ่งมารวมตัวกันแค่นี้หนูรู้สึกว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อที่จะเล่นให้เข้ากันได้ค่ะ
อืมครับ ครับ อืมครับแน่นอนว่าเราคาดหวังกับศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เราก็อยากไปชิงแชมป์โลกอยู่แล้วนะฮะในรุ่นของ ยูสิบเจ็ด
ใช่
ฟุตบอลหญิงเนี่ยกดดันไหมฮะเพราะว่าถ้ามองตามตรงเราก็เป็นรองหลายๆทีมเราอยู่ในโถสุดท้ายด้วยก่อนจับสลากณวันนี้นะครับ
เอ่อคิดว่าไม่แปลกที่แบบอาจจะมีหนูหรือว่าเพื่อนๆบางคนที่แบบกดดันแต่ว่าผลงานที่เราทำมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ารอบนี้มาได้เราก็ทำได้ดีกันพอสมควรหนูรู้สึกว่าเราก็จะมีตรงนั้นเป็นกำลังใจสำคัญในการเล่นรอบต่อไปได้ด้วยค่ะถึงอาจจะมีกดดันแต่ผลงานที่ทำมาได้ดีๆก็เป็นกำลังใจสำคัญเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับไหนๆก็กำลังใจหลายๆอย่างในในทีมเราก็มีพอสมควรแล้ว
ใช่
ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยสิเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องแข่งขันในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ้อมแล้วก็การแข่งขันรอบต่อไปพวกเราจะพยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองเพื่อที่จะทำให้แฟนๆภูมิใจได้เลยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นน้องข้าวปั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็รอติดตามผลงานของน้องนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่น ยู สิบเจ็ด นะครับก็เป็นฟุตบอลหญิงมีโควต้าไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันเชียร์นะครับทัพชบาแก้วจูเนียร์ชุดนี้นะครับที่มีการแข่งขันสำคัญรออยู่นะครับ